สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Panisara Lamyai นิสิตชั้นปีที่ สอง คณะพยาบาลศาสตร์ วันนี้จะมาแสดงวิธีการทดสอบพัฒนาการเด็กปฐมวัย โดยใช้ DENVER II ค่ะ ในหัวข้อการกระโดดข้ามค่ะ
อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดสอบ กระดาษขนาด แปด นิ้วครึ่งคูณ สิบเอ็ด นิ้ว หรือกระดาษ เอ สี่ วิธีการทดสอบ วางกระดาษขนาด แปด นิ้วครึ่งคูณ สิบเอ็ด นิ้ว หรือกระดาษ เอ สี่ ไว้บนพื้น และแสดงวิธีการทดสอบกระโดดข้ามกระดาษด้วยเท้าทั้งสองข้างให้เด็กดู จากนั้นให้เด็กทำตาม ถ้าหากยังทำไม่ได้ ให้โอกาสทำทั้งหมด สาม ครั้ง
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ ชื่อน้องสตาร์นะคะ วันนี้พี่นิสิตนะคะจะมาพาทดสอบพัฒนาการเด็กนะ โดยพี่จะให้น้องสตาร์นะคะ กระโดดข้ามกระดาษตัวนี้นะ เดี๋ยวพี่นิสิตจะทำให้ดูก่อนนะคะ
ผลการประเมิน เด็กสามารถกระโดดข้ามกระดาษด้วยเท้าทั้งสองข้างได้ ถือว่าผ่านค่ะ